สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาต่อวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกเนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องเสียงและการเคลื่อนที่ นะคะ นักเรียนจะดูถ้านักเรียนเปิดหนังสือตามคุณครูไปด้วยนะลูกนะ เวลาที่นักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์เพราะมันจะทำควบคู่กันไปได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรูปนกที่ปากนกก็จะมีสัญญาณก็คือเสียงนะคะ แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้อันนี้ก็คือ แผนผังเสียงและการเคลื่อนที่การเกิดเสียง การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ การเกิดเสียงก็คือเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันเคลื่อนที่ได้อย่างไร นะคะ มาดูตัวชี้วัดก็บอกว่าบรรยากาศ บรรยายการเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากหลักฐานเชิงประจักษ์ หลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือ ต้องมีการทดลองนะคะลูกทดลองแล้วก็ เราก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เสียดายที่ว่าเรามาเรียนทางทางออนไลน์นะลูกนะ ถ้าเรียนในชั่วโมงจริงๆนักเรียนก็จะได้ทดสอบ จริงๆนะคะ นี้นักเรียนก็ทำความเข้าใจ เอาไว้มีโอกาส นะคะ ไปอยู่ปสองคุณครูปสองก็คงจะได้สอนนักเรียน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่ะมาดูการเกิดเสียง เสียง เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง เสียงต่างๆที่เราได้ยิน มีมา หรือแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน เขาบอกว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยจะมีแหล่งกำเนิด ที่แตกต่างกันนะคะ แหล่งกำเนิดก็คือจุดจุดจุดที่เกิดเสียง นะคะ เช่น เสียงบางอย่างเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เห็นไหมลูก เสียงน้ำตก ใช่ไหมคะลูก เสียงน้ำตก เสียงอะไรลูก เสียงลมพัด อันนี้เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ นะคะ เสียงบางอย่างเกิดจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ มนุษย์เช่นการปรบมือ พูด อะไรเงี้ยลูกนะคะ อันนี้จะเป็นเสียงของ อันนี้เสียงนกร้อง นะคะ เสียงนกร้อง อันนี้ก็คือเกิดจากสัตว์นะ เกิดจากสัตว์ นี่อ่านเรามาดูหน้าต่อไป ที่มันจะมีการทดลอง การทดลองตรงนี้ นะ การเกิดเสียงสร้างคำอธิบายเกี่ยวกับเสียงได้ ทดลองและสรุปผลการทดลองเกี่ยวกับการเกิดเสียงปฏิบัติกิจกรรมการเกิดเสียงอย่างรวมพลังด้วยความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบ อ่า ก็บอกนักเรียนทำความเข้าใจ ทำนักเรียนอ่านทำความเข้าใจปฏิบัติตามขั้นตอนให้ ในวิธีทำ บันทึกผลนำเสนอร่วมกันอภิปราย แล้วสรุปผลการทำกิจกรรมโดยตอบคำถาม อันนี้คุณครูจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะ นักเรียนวัสดุอุปกรณ์ที่เขาจะให้ทำเผื่อนักเรียนอยู่บ้านนักเรียนสามารถหาอุปกรณ์ ทำได้นะก็มียางรัดสองเส้นกรรไกรหนึ่งเล่ม ลูกโป่งหนึ่งลูก แก้วปากกว้างหนึ่งใบอ่ะเรามาดู มาดูสิคะว่าเขาทดลองยังไง นะคะทดลองว่าเสียงมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะคะอันนี้ เรามาดูรูปเลยนะคะอันที่หนึ่งนะคะการทดลองที่หนึ่งเนี่ยก็บอกว่าปลูกปลายยางรัดด้านหนึ่งไว้กับขาโต๊ะ นะคะจากนั้นดึงปลายยางอีกด้านหนึ่งให้ตึงนักเรียนดูตามรูปนะใช้มือที่เหลือดีดยางรัดสังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลนะอันนี้ก็ผูกไปเชือกกับขาโต๊ะหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบแบบ ที่มันเอ่อเป็นลักษณะนี้แล้วนักเรียนก็ลองทำดู นะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็เอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยมาดีดเส้นยางตรงนี้ลูก มันก็จะเกิดเสียง ขึ้นนะคะนักเรียนลองทดลองดูมันจะเกิดเสียงตรงนี้ ในขณะที่เกิดเสียงนักเรียนลองดูซิว่าเส้นยางเนี่ยมันสั่นไหม หรือมันนิ่งๆแล้วมันเกิดเสียงหรือมันสั่นแล้วมันเกิดเสียง นะคะอ่ะมาดู อีกอีกอันนึงก็คือ นำลูกโป่งมาขึงบนปากแก้ว นะให้ตึง ใช้ยางรัดเห็นไหมนักเรียนใช้ยางรัดลูกโป่งที่ขึงกับปากแก้วให้แน่น นะคะ เคาะลูกโป่งบนปากแก้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงก็คือให้เราเคาะตรงนี้ ดูซิเมื่อเราเคาะแล้วเนี่ย เอ่อมันจะเกิดเสียงไหม แล้วก่อนที่มันจะเกิดเสียงเนี่ยตรงปากแก้วเนี่ยมันสั่นไหม นะคะอันนี้คุณครูก็อธิบายให้เลยว่า เอ่อทั้งสองอันเนี่ยลูก ในขณะที่เราดึงแล้วเราเอามือดีด ดีดดีดตรงตรง เส้นยางเนี่ย เส้นยางเนี่ย มันก็จะเกิดเสียง ในขณะที่เกิดเสียงเส้นยางมันก็จะเกิดการสั่นเขาเรียกว่าสั่นสะเทือนนะคะลูกเหมือนกับปากแก้วในขณะที่เราเอาเอ่อ อะไรก็ได้เคาะลงไปนะคะที่ปากแก้วที่เราทำให้มันตึงเนี่ย ปากแก้วนี้มันก็จะสั่นลูกสั่นแล้วมันถึงจะเกิดเสียง อันนี้ก็หมายความว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุอันนี้อันนี้คุณครูจะให้พูดนะถ้าเป็นการทดลองเนี่ย เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ นะวัตถุที่มาทำไมกันลูกกระทบกัน นะวัตถุที่มากระทบกันสองสิ่งสองอย่างขึ้นไป เช่นยางรัดเนี่ยเราเอามือใช่ไหมลูกเอามือไปจับแล้วดีดมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเสียง แก้วน้ำที่เรารัดยางเนี่ยเราลองเอามือ ขอโทษนะคะพอดีคุณครู เอา ดินสอหรือเอาไม้ตีลงไปเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดเสียงแต่ก่อนเกิดเสียงมันจะเกิดการสั่นสะเทือนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่มากระทบกัน ตีกันสีกัน นะทำให้เกิดเสียงนักเรียนลองเอามือนะไปอังตรงตรงกระเดือกลูกนักเรียนเอานิ้วมือของนักเรียนด้านหนึ่ง <coughs> ไปอังตรงคอ แล้วนักเรียนส่งเสียงคำว่าอา ได้เรียนลองดูซิว่ามือของนักเรียนเนี่ยนิ้วมือของนักเรียนสั่นไหม นั่นแหละลูกนั่นก็คือการกระทบกันนะคะมันทำให้เกิดเสียง มันถึงเกิดการสั่นสะเทือนนะลูกนะอันนี้ก็จะเป็นคำถามจากการทดลอง คำถามสำคัญในการทดลองก็คือเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนคิดว่าถ้าออกแรงดีดยางรัดที่ปลายข้างหนึ่งผูกติดกับขาโต๊ะจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นอ่ะก็คือยางรัดเกิดการสั่น นะคะ นักเรียนคิดว่าถ้าออกแรงเคาะลูกโป่งที่ขึงบนปากแก้วจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็คือลูกโป่งเกิดการสั่น นะสั่นแล้วก็เกิดเสียงด้วยนะลูกสั่นแล้วก็เกิดเสียง ผลของการทดลองก็บอกว่าดีดยางรัดปลายข้างหนึ่งผูกติดกับขาโต๊ะ ยางรัดเกิดการสั่นและมีเสียงเกิดขึ้นเห็นไหมคะเหมือนที่คุณครูพูดเลยเคาะลูกโป่งที่ขึงบนปากแก้วลูกโป่งเกิดการสั่นและมีเสียงเกิดขึ้นเห็นไหมคะคุณครูได้อธิบายมาก่อนนะคะว่าเมื่อมันเกิดเสียงจะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่มากระทบกัน ตีกันเสียดสีกันนะคะเหมือนถ้าเราได้เรียนยกมือมาข้างหนึ่งแล้วเรียนลองตีไปกับ อากาศสิมีเสียงไหมคะไม่มีได้ลองเอามือสองข้างมาตบกันสิมีเสียงไหมมีเหมือนคุณครูเนี่ยอาจจะเอามือมาตบหนังสือ เห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมลูกแต่ถ้าคุณครูทำอย่างนี้มันก็ไม่มีแต่ถ้าไปโดนหนังสือมันก็จะมีเสียงก็คือมันจะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็ทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะคะทำให้เกิดเสียงขึ้นมา อันนี้ก็คือสรุปอีกว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของของวัตถุนะลูกนะของวัตถุ อ่ะทีนี้หน้าต่อไป นะคะ คำถามหลังทำกิจกรรมในแต่ละการทดลองมีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ ก็บอกมีเสียงเกิดขึ้นแหล่งกำเนิดเสียง ของการทดลองได้แก่ อะไรบ้างตอบมามากกว่าหนึ่งข้อยางรัดลูกโป่งใช่ไหมคะ ขณะทำการทดลองแหล่งกำเนิดเสียงมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเขาก็ตอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงโดยแหล่งกำเนิดเสียงจะสั่นเห็นไหมลูกและมีเสียงเกิดขึ้น สรุปผลการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไร เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นจะมีเสียงเกิดขึ้นก็คือเสียงจะเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนนะเขาเรียกว่าสั่นสะเทือนของวัตถุ นะคะก็จะเกิดเสียงขึ้นมา นักเรียนมาดูนี่นะลูกเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงและเสียงเปลี่ยนแปลงได้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นที่แตกต่างกันก็คือชนิดของที่เราเอามากระทบกันตีกันสีกันนั่นแหละลูกมันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนเครื่องดนตรีดีดสีตีเป่าถ้าดีดก็จะแบบนี้ถ้าตีก็แบบนี้นะเสียงแบบนี้สีก็เสียงแบบนี้เป่าก็เสียงแบบนี้ไม่เหมือนกันนะลูกนะ แหล่งกำเนิดเสียงหมายถึงวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงเมื่อมีการสั่นสะเทือนเห็นไหมลูกเห็นไหม การเกิดเสียงสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการดีดสีตีเป่าอ่าแม้คุณครูพูดเมื่อกี้นี้ ซึ่งความหมายแตกต่างของเสียงที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับลักษณะของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันทำให้เสียงแตกต่างกันเช่นการดีดกีตาร์การตีกลองเห็นไหมลูกมันก็เอ่อที่ครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้เลย แหล่งกำเนิดเสียงของเราอยู่ที่กล่องเสียงบริเวณคอขณะที่เราพูดลองใช้มือสัมผัสที่บริเวณคอจะรู้สึกถึงการสั่นของเส้นเสียงอ่าเห็นไหมคะนักเรียนลองทดลองดูนะลูกนะเอามือไปอังอยู่ตรงคอนิ้วมือแต่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แล้วออกเสียงอา มันก็จะสั่นลูก มาดูข้อสองการเคลื่อนที่ของเสียง การเคลื่อนที่ เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงโดยผ่านอากาศจนถึง อวัยวะรับเสียงคือหู ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นได้ นะคะเขาก็มีข้อคำถาม อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ว่าเมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยอธิบายทิศทางการเกิดเสียงได้ปฏิบัติกิจกรรมเคลื่อนที่ของเสียงรวมพลังแล้วด้วยความมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่น มันก็จะมีการทดลองนะการทดลองนี้คือนักเรียนไปยืนสั่นกระดิ่ง ไอ้ลูกให้สั่นกระดิ่งอยู่หน้าห้อง สั่นแล้วก็จะมีนักเรียนดูวงกลมนี่เห็นไหมลูก มันก็จะมีลักษณะของวงกลมอันนี้นักเรียนก็บอกได้เลยว่านี่คือเสียงใช่ไหมลูกที่มันกระจายออกไปใช่ไหมคะคือถ้าจับเฉยๆเนี่ย มันจะมีเสียงไหมลูก ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะกระดิ่งมันจะมีลูกตุ้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีลูกตุ้มอยู่ข้างในพอเราสั่นกระดิ่งปุ๊บไอ้ไอ้ลูกลูกกลมๆลูกตุ้มข้างในเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับ ข้างๆของระฆังทำให้ระฆังเกิดอะไรลูกเกิดการสั่นสะเทือนแล้วเกิดเสียงขึ้นมา อันนี้คำถามสำคัญในการทดลองก็คือเสียงเคลื่อนที่มาถึงหูเราได้อย่างไรนะคะเสร็จแล้วก็ทดลอง นักเรียนคิดว่าได้ยินเสียงกระดิ่งจากบริเวณต่างๆของ ห้องหรือไม่ ได้ยินเสียงแต่เพราะเสียงเนี่ยมันก็จะ กระจายออกไป นะคะ อันนี้เป็นเป็นผลการทดลองว่า ตำแหน่งของห้องขณะที่สั่นกระดิ่งบริเวณหน้าห้องอาจได้ยินเสียง บริเวณกลางห้องก็ได้ยินเสียงผลของการทดลองนะลูกบริเวณหลังห้องก็ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็มาดูว่า นักเรียนได้ยินเสียงสั่นกระดิ่งจากเพื่อนที่นั่งในตำแหน่งใดบ้างเขาก็ตอบให้เลยว่าทุกตำแหน่งเลยทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลังห้องแหล่งกำเนิดเสียงในการทดลองนี้คืออะไรกระดิ่งถูกไหมลูก สรุปผลการทดลองเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทาง นะลูกนะ เมื่อกี้นักเรียนดูรูปที่มันเป็นวงกลมเห็นไหมลูก อ่ะที่มันเป็นวงกลมตรงเนี้ยเนี่ยเขาทำให้เราเห็นว่าเสียงเนี่ยมันก็จะออกนะไปทุกทิศทุกทาง เหมือนเราได้ยินเสียง คน อยู่นอกห้องเรา นะคะในห้องเราก็ได้ยินคนที่อยู่ข้างล่างก็ได้ยินอย่างเงี้ยลูกนะคะเสียงกระจายไปทุกทิศทุกทาง อ่ะเรามาดูผลการสรุปเขาบอกว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่น จะมีพลังงานในการสั่นเช่นเมื่อเปิดวิทยุ ลำโพงของวิทยุจะสั่น หรือเมื่อสั่นกระดิ่งพลังงานจากการสั่นจะแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดเสียงโดยผ่านอากาศมายังหูของผู้รับเสียง ถึงแม้ผู้รับเสียงจะอยู่คนละตำแหน่งก็สามารถได้ยินเสียงเหมือนกัน เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ในอากาศพลังงานจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงจะแผ่ออกไปทุกทิศทางเราจะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง เสมอเห็นไหมลูกเนี่ยก็เปิดวิทยุแล้วให้เด็กแยกกันออกไป นะคะพอเปิดวิทยุปุ๊บ นักเรียนสี่คนนี้ก็ได้ยินหมดเลยก็แสดงว่าเสียงเนี่ยมันกระจายไปเป็นวงกลมใช่ไหมลูกไปทุกทิศทุกทางเลยเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศา มาดูนะคะกิจกรรมการเรียนรู้เสียงและการเคลื่อนที่ ให้เราสังเกตภาพ ที่ทำให้เกิดเสียงนะคะมันก็จะมีรูปอยู่อันนี้ไปเที่ยวอะไรลูก ทะเลอ่ะมีคนไปเที่ยวทะเล นะคนนี้ทำอะไรอยู่ลูก ร้องเพลงเหรอลูกอันนี้ก็เล่นน้ำกันอันนี้ก็ฟังวิทยุ นะอันนี้ก็สั่นกระดิ่งขายไอศกรีมนี่ก็เครื่องยนต์อันนี้ก็เสียงนกร้องใช่ไหมคะอันนี้อาจจะเป็นเสียงลมพัด นะไอ้ต้น มะ มะพร้าวได้โดนลมมันก็จะมีเสียงเหมือนกัน ก็ให้เราขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทในวงกลมหน้าคำตอบไม่ถูกต้องมาดู สองจุดหนึ่ง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุอ่าถูก เสียงเป็นพลังงานรูปหนึ่งในสัมผัส ที่สัมผัสด้วยหูได้อ่ะก็ถูกต้องใช่ไหมลูกข้อสามเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดได้ทุกทิศทางอันนี้ก็ถูก ข้อ สองจุดสี่ เสียง สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงอันนี้ไม่ใช่นะลูกนะ ไม่ใช่นะแหล่งกำเนิดเสียงก็คือจุดที่เกิดเสียง ตาและหูใช้ในการสังเกตผลการทดลองเพื่อหาคำตอบว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ถูกไหมลูกถูกนะคะเพราะว่าที่ถูกต้องคือสิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านเรียกว่าตัวกลาง ตัวกลางนะลูกนะ เขาก็สรุปนะสรุปออกมาว่า เปลี่ยนแปลงได้เสียงเคลื่อนที่ การสั่นสะเทือนของวัตถุทุกทิศทาง นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น mind mapping นะคะถ้าอยู่ในห้องคุณครูใช้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ ตรงนี้จากแหล่งกำเนิดเสียง นะจากแหล่งกำเนิดเสียงตรงนี้เป็นอะไรเสียง นะการสั่นสะเทือนของวัตถุเนี่ย ทำให้เกิดเสียงนะเปลี่ยนแปลงเสียงเปลี่ยนแปลงได้เคลื่อนที่ได้แล้วก็ไปทุกทิศทุกทางอันนี้ก็เรียกว่าแผนภาพความคิดหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า mind mapping นะลูกนะ ต่อไป ให้ให้อ่า นักเรียนเราไม่มีกลุ่มนักเรียนก็ทำเองนะลูกนะ ให้นักเรียนออกแบบประดิษฐ์เครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น อันนี้เขาใช้อะไรลูก ใช้อะไรคะ ใช้ไม้ไอศครีมแล้วก็ใช้แก้วนะแก้วพลาสติกหรือแก้วไอศครีมนั่นแหละไอศครีมมันจะมีถ้วยใช่ไหมลูกลองนะอันนี้ก็เป็นทำให้เกิดเสียงได้ นะคะทำให้เกิดเสียงได้เราจะเคาะมันเราจะเอาไม้มาตีมันก็จะเกิดเสียงได้นะคะ ไม้ไอศครีมกระป๋องนมก้อนหินก้อนหินก็คือเป็นตัวตัวที่ทำให้มันไปกระทบ พอเราเขย่าแก้วแล้วเหมือนกระดิ่งอะลูกนะคะมันต้องมีตัวตัวที่ ลูกตุ้มข้างในเพื่อให้มันไปกระทบกับกระดิ่งแล้วเกิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนแล้วเกิดเสียง อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกเลยอันนี้คุณครูจะไปเร็วๆนะลูกนะ แบบฝึกหน่วยการเรียนรู้ที่หกเสียงและการเคลื่อนที่เรามาดูข้อหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เขาเฉลยมาแล้วแต่ว่าก็จะให้นักเรียนฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะเด็กหญิงดีอันนี้ชื่อดีใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอขณะที่พูดพบว่ามีการสั่นเกิดขึ้นอันนี้ที่ครูบอกนักเรียนทำก็ได้กล่าวได้ถูกต้อง หนึ่งการสั่นไม่ได้ทำให้เกิดเสียงสองแหล่งกำเนิดเสียงอยู่บริเวณคอสามการใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอทำให้เกิดเสียงข้อที่ถูกก็คือแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่บริเวณคอถูกไหมลูก เราเอาไปแตะแต่เราก็ต้องส่งเสียงเราก็อ้ามัน มันเราจะรู้ว่าเสียงมันเกิดเพราะว่า มันไป อ่าแหล่งกำเนิดเสียงมันอยู่ตรงไหนลูกตรงคอถูกไหมคะ จะจำแนกเสียงออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ A เสียงหัวเราะเสียงตีกลองกลุ่มสองเสียงฟ้าร้องเสียงฝนตก A และ B คือข้อใด นะคะ เสียงช้างร้อง เสียงดีดกีตาร์ อ๋ออ๋ออันนี้ก็แบบจำแนก จำแนกนะคะอ่าอันนี้เป็นข้อคำถาม นะคะเสียงช้างร้องเสียงดีดกีตาร์ เสียงร้องเพลงเสียงลมพัด เสียงพูดคุยเสียงเป่าขลุ่ย เขาให้เราจำแนกออกเป็นสองกลุ่ม นะคะก็คือ A กับ B ทีนี้ก็ถามว่าข้อใดถูกต้องเขาก็บอกว่าเสียงร้องเพลงกับเสียงลมพัดอันนี้เป็นเสียงเสียงคนใช่ไหมลูกอันนี้เป็นเสียงจากธรรม ธรรมชาติใช่ไหมคะเสียงคนกับเสียงธรรมชาติเขาก็อธิบายนะเขาก็คงคิดว่าเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูตรงคำอธิบายก็บอกว่าเฉลยข้อสองเหตุผล เสียงเกิดจากการกระทำของมนุษย์เห็นไหมลูกกลุ่มที่สองคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ดังนั้นเสียงร้องเพลงเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เสียงลมพัดเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติที่ครูจะอธิบายไปเมื่อกี้นี้ ต่อไป ข้อใดมีเสียงเกิดขึ้น นะจุดเทียน เอาเอาเอาช้อนไปเคาะแก้วแล้วก็ฉิ่งที่วางอยู่เฉยๆข้อที่ถูกก็คือเอาช้อนไปเคาะแก้ว จริงๆฉิ่งเนี่ยถ้าเอามันกระทบกันมันก็เกิดเสียงถูกไหมลูกมันจะสั่นสะเทือนแต่นี่วางเฉยๆไม่เกิดแน่นอนแต่นี่ก็เอาช้อนไปเคาะแก้วมันก็จะเกิดเสียงถูกไหมคะ วิธีการข้อใดทำให้กลอง เกิดเสียงนะหนึ่งตั้งบนพื้นเรียบ สองเป่าสามตี ต้องตีใช่ไหมลูกกลองต้องตีเป่าก็เป็นประเภทของอะไรขลุ่ยใช่ไหมคะปีก็คือต้องเอาปากเป่า นะตั้งบนพื้นเรียบอันนี้ไม่ไม่ไม่มีนะคะตีนะกลองต้องตีแล้วมันจะเกิดเสียง มันนี่ ถ้าเป็นวิชาดนตรีก็คือดีดสีตีเป่านะคะ แยกออกเป็นสี่ประเภทของเครื่องดนตรี ข้อห้า กรรมการเป่านกหวีดเมื่อหมดเวลาแข่งขันกีฬาฟุตบอล จากข้อความข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรที่ทำให้เกิดเสียงอะลูก อากาศอ่ะสองนกหวีดสามลูกฟุตบอลก็คือต้องเป็นนกหวีดใช่ไหมคะ นกหวีดคือแหล่งกำเนิดเสียงพอเราเอาปากไปเป่ามันก็จะทำให้เกิดเสียงนั่นเองก็เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง หนึ่งเสียงเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทุกทางอันนี้ถูก เสียงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ผิด เพราะว่าเสียงเปลี่ยนแปลงได้ตามลักษณะของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะท้านไอ้การสั่นสะเทือนของวัตถุ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ อันนี้คือข้อที่ถูก เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกก็คือข้อสอง เพราะเสียงมันเปลี่ยนแปลงได้ ดีดยางรัดที่ปลายข้างหนึ่งผูกติดกับขาโต๊ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร อ่ะข้อที่หนึ่งเขาก็บอกว่ายางรัดเกิดการสั่นและมีเสียงเกิดขึ้นก็คือถูก ถูกไหมลูก ใช่ไหมคะ อันนี้ถูกต้องเลย ต่อไป เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่ง การสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง สอง การเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดเสียง สาม การสั่นของวัตถุที่อยู่โดยรอบแหล่งกำเนิดเสียง ข้อที่ถูกก็คือการสั่น นะ การสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง เช่น เอ่อ เหมือนเมื่อกี้เนี้ย อะไรลูก ช้อนกับแก้ว เห็นไหมคะ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือ ก็คืออะไรแก้ว ใช่ไหมคะ เอาช้อนไปเคาะ อย่างเงี้ยลูก อันนี้เป็นอะไรวิทยุถูกไหมลูก <coughs> มีข้อหนึ่งสองสาม ตำแหน่งใดได้ยินเสียง วิทยุดังที่สุด นะ เขาก็เฉลยว่าหนึ่ง ที่หนึ่งได้ยินดังที่สุดเพราะเขาอยู่ทำไมลูกใกล้ นะ เราอยู่ใกล้เราก็จะได้ยินเสียงชัดเจน ใครอยู่ไกลก็ จะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ลูกต้องตะโกน ถึงตะโกนคนที่อยู่ใกล้ๆก็โห ดังมาก อะไรเงี้ยลูก คนที่อยู่ไกลๆอาจจะไม่ค่อยได้ยิน การกระทำข้อใดทำให้เกิด อ่ะ การกระทำข้อใดทำให้มีเสียงเกิดขึ้น นะ A อ่านหนังสือ B นอนหลับพักผ่อน C เปิดวิทยุฟังข่าว นะ อันนี้นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าข้อสามถูกแน่นอน ว่า V อ่า C เปิดวิทยุ นะ ฟังข่าว เสียงที่มาจากวิทยุก็กระทบกับหูเราก็จะได้ยิน ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นการจบ จบหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะ เสียงและการเคลื่อนที่ของเสียง ซึ่ง มันก็ไม่ยากนะลูกนะเพียงแต่เราจำว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่มากระทบกันตีกันสีกันดีดกัน อ่าเช่นดีดสีตีเป่านะคะจะทำให้เกิดเสียงถ้าของอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เฉยๆเอ่อเหมือนรูปฉิ่ง นะ ฉิ่งถ้าเอามาตีกันมันจะเกิดเสียงถูกไหมลูกแต่ถ้าเอามาวางเฉยๆไม่ได้ตี มันก็ไม่เกิดเสียงถูกไหมคะ ถ้าเอามาตีกันมันจะเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเสียงอันนี้คือคืออ่าแหล่งกำเนิดเสียงก็คือฉิ่งถูกไหมลูกนะถ้ามันกระทบกันปุ๊บมันก็จะเกิดเสียง อันนี้คิดว่านักเรียนก็คงจะพอเข้าใจ นะคะถ้าไม่เข้าใจก็นักเรียนก็ย้อนกลับไป ฟังคุณครูใหม่แล้วก็อ่านเปิดหนังสือดูตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเสร็จก็ส่งให้คุณครูนะคะสวัสดีค่ะ